วิธีการทานผงผอมโสมมะนาวก็ง่ายๆนะคะ แค่ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหารหลักนะคะ จะเป็นมื้อเช้านะคะ หรือมื้อเย็นก็ได้ หรือมื้อกลางวันก็ได้ มื้อไหนที่เราทานหนักนะคะ เราก็สามารถใช้ผงผอมโสมมะนาวนะคะ ในการช่วยบล็อกนะคะ การดูดซึมแป้งนะคะ ไขมันและน้ำตาลได้นะคะอ่ามาดูกันวิธีการทานนะคะ ผงผอมโสมมะนาวนะคะหนึ่งซองนะคะ ฉีกค่ะ ฉีกผงผอมโสมมะนาวหนึ่งซองนะคะต่อ ชงเลย นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ฉีกแล้วก็ชงนะคะในน้ำนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ หรือน้ำหนึ่งแก้วนั่นเองนะคะ ผงผอมโสมมะนาวนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของยาลดน้ำหนัก หรือว่า yoyo effect หรือว่าพวกสารออกฤทธิ์ที่ทำให้ใจสั่น หรือว่าที่ทำให้ร่างกายเรานะคะอ่านได้รับอันตรายนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะผงผอมโสมมะนาวนะคะ ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหารหลักนะคะ สิบห้า นาทีช่วยนะคะ บล็อกการดูดซึมแป้งไขมันและน้ำตาลนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยในการเผาผลาญพลังงานนะคะ แล้วก็ลดน้ำหนักได้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ หอมโสมมะนาว ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหาร สิบห้า นาที ช่วยลดน้ำหนักได้จริง ห้าถึงสิบ กิโล ท้าพิสูจน์ไปลองกันค่ะ